ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ แบบฝึกหัดที่แปะอยู่ข้างบนกันนะครับ แบบฝึกหัดเลขหนึ่งเป่า ตัวดำฟาไปหาโดนะครับเป่าตัวดำฟาไปหาโด เปิด metronome เวลาซ้อมด้วยนะครับ เขาจะให้เป่าเป็น Tenuto แตะลิ้นยาวๆก่อนหนึ่งรอบ รอบที่สองเป็น Staccato นะครับนี่คือแบบฝึกหัด ที่หนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดที่สองเขาก็จะเบิ้ลเสียงเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น ก็จะเป็นฟาสองตัวซอนสองตัวลาสองตัวทีแฟลตสองตัวโดสองตัวแล้วก็ ไล่ลงมาเป็น Tenuto ก่อนรอบแรก รอบที่สองเป็น Staccato ก็จะได้สองตัวเลขตามข้างบนแล้วนะครับ เลขสามก็จะเป็นเอาสองเครื่องหมายมารวมกันเครื่องหมาย slur กับ staccato slur สองตัวฟาซอน staccato ลาที แล้วก็มาโดทีเป็น slur ลาซอนเป็น staccato ลงด้วยฟา แล้วเราจะแบ่งซ้อมก็ได้นะครับแบ่งซ้อมไล่ขึ้นก่อน ไล่ลง ไล่ขึ้น ไล่ลง จบ คราวนี้เลข ไม่ไม่ได้เปิดฉนวดซะด้วยเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ปุ๊บมันจะทำเหมือนกันแต่เปลี่ยนคีย์นะครับเปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ B flat B flat ของ French horn นะครับเมื่อกี้นี่คีย์ F ของ French horn คีย์ B flat ก็เริ่ม T โดโดเรมีแฟลตฟามีเรโดทีทำเหมือนกันกับตัวเบอร์หนึ่งเลยครับตัวเบอร์หนึ่งสองสาม ตัวเบอร์สี่ นะครับ ตัวดำก่อน Tenuto แล้วเป็น Staccato ก็จะจบไปของเบอร์ที่ สี่มั้งครับเบอร์ที่สี่ ในตัวดำ ในแบบฝึกหัดถัดไปเบอร์ที่ห้าก็จะเป็นเบิ้ลเป็นโน้ตสองตัวครับโน้ตสองตัวเป็น tenuto รอบหนึ่งเป็น staccato รอบหนึ่ง แต่คีย์ B flat ก็ควบคุมความเร็วควบคุม dynamic ด้วยครับ แล้วก็มาแบบฝึกหัดสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนกัน slur แล้วก็ staccato slur แล้วก็ staccato ทีโด เรมี ฟามี เรโด ทีโดเรมี ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับเพราะว่า แคปข้างบนไว้ไม่ได้ดูแบบฝึกหัดพอแคปไว้ปุ๊บเราก็จำแล้วก็มาอัดคลิปครับ หรือเราจะเพิ่มสำเนียงก็ได้นะ slur staccato slur เน้นหน่อย staccato ก็สั้นหน่อยให้มันแบบ เฉียบขาดชัดเจน ก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับก็สนุกดีสนุกดีเราก็เร่งความเร็วขึ้นหรือว่า เพิ่ม dynamic มากขึ้นก็ได้นะครับจะทำให้เราเป่า Mellophone นี่คล่องขึ้น ขอบคุณครับ